สวัสดีเพื่อนๆครับ ผ่านพ้นมาแล้วครับสำหรับ FOMC ซึ่งเฟดเขาได้มีการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ และจะมีการปรับลด QT ทำให้นักลงทุนเห็นต่างกันนะครับ บางก็มองว่านี่คือสัญญาณที่ดีที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ บางก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงประเด็นของ Technical Analysis ที่ผมเข้าใจ ว่านี่คือจุดช้อนที่ดีของ crypto และ crypto จะกลับตัวณจุดนี้ได้ไหมเพราะอะไรรับฟังกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงประเด็นของ Technical Analysis นะครับ หลังจากที่เฟดเขาได้มีการคงอัตราดอกเบี้ย ผมมองยังไงกับตลาด crypto และมองว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวเลยหรือเปล่านะครับ หรือผมรอสัญญาณอะไร เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมก็ฝากกิจกรรมจากทาง OKX เอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่เทรดผ่านทาง OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าห้อง Member นะครับในการเทรด ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีไอเดียในการเทรดนะครับทั้ง Spot และก็ Future รวมถึงระบบในการเทรดนะครับการอัปเดตตลาดต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูกติกาที่ห้อง Discord และก็แจ้ง UID ที่เทรดผ่านทางลิงก์ของผมได้เลยนะครับ ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองติดต่อแอดมินได้เลยนะครับก็กดมาที่ห้องติดต่อแอดมินแล้วก็กด Open a Ticket นะครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนโดยตรงเลยนะครับก็ในห้อง Member เนี่ยก็จะมีไอเดียในการเทรดนะครับ ซึ่งล่าสุดแล้วก็เทรดในฝั่งของ Ethereum กันไป ตอนนี้ก็ยังคงทับมือรอดูท่าทีของตลาดกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีแผนในการเทรดเพิ่มเติมนะครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตตลาดกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยถึงแม้ Bitcoin จะดีดตัวมาที่ 85,000 ดอลลาร์ก็ตามนะครับ ผมยังคงมองว่าตามโครงสร้าง Dow Theory แล้วเนี่ยในภาพ short term เห็นว่าราคาเนี่ยยังไม่สามารถ break ผ่าน trend line เส้นกดขาลงไปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเราลากลงมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาวิ่งเป็น channel ขาลงค่อนข้างชัดเจน ยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ EMA นะครับหรือ break โครงสร้างในภาพ short term ได้เลย และก็ในฝั่งของ MACD นะครับที่ผมโฟกัสอยู่นะครับก็คือสัญญาณของแรงซื้อเนี่ยยังไม่ค่อยได้แข็งแรง มากพอที่จะทำให้ตลาดเนี่ยต้องรีบกลับตัวเป็น bull run ผมใช้คำว่าต้องรีบกลับตัวเป็น bull run นะครับ ซึ่งผมมองว่าเคสที่น่าสนใจก็คืออาจจะดูน่าเป็นห่วงเลยนะ แต่ว่าผมก็มองว่ามันไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ timing หลาย ๆ อย่างมันจะเหมาะสมมากกว่า ซึ่งผมก็เลยมองเป็นเคสที่โอเค ราคาอาจจะมีการขึ้นไปปิด gap ที่ประมาณช่วง 88,000จนถึง 90,000 แต่ยังคงเป็นการทำ high low จาก high ล่าสุดในภาพ daily อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับวิ่งขึ้นไปทดสอบในฝั่งของ EMA เหมือนที่เคยขึ้นไปทดสอบก่อนหน้านี้ และก็คือมีการล่วงทำ lower low เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยราคาไม่ควรหลุดช่วง 67,000 ดอลลาร์ ผมขอแค่มี lower low เกิดขึ้น ผมมองว่าหลังจากนั้นจะเริ่มน่าสนใจทันที เนื่องจากหากมี lower low เกิดขึ้นจริงๆนะครับเนี่ย lower low ขอแค่ lower low นะก็คือต่ำกว่า 46,600 ดอลลาร์เมื่อไหร่ ผมว่าเป็นจุดที่เราจะต้องรีบมาโฟกัสทั้ง Bitcoin แล้วก็ Altcoin ทันที เพราะว่านี่อาจจะเป็นจุดที่ confirm สัญญาณ Divergence อีก 1 ชุด และนี่จะเป็น Demand Zone ที่สำคัญมาก ๆ ที่ราคาอาจจะกลับตัวได้ หรือราคาอาจจะมีแรงมากพอที่จะดีดตัวได้ ไม่ใช่ช่วงปัจจุบันที่ไม่ได้มีโซนอะไรที่มีนัยสำคัญเลยนะครับพร้อมทั้งกับข่าวก็ไม่ได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยด้วย ผมก็เลยมองว่า timing ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังไม่เหมาะสมนะกว่าที่ราคาจะกลับตัวได้ ผมมักจะบอกเพื่อนๆใน community ของผมเสมอว่า พฤติกรรมของราคาจะต้องอยู่ในโซนที่เหมาะสม หรืออยู่ใน timing ที่เหมาะสมเท่านั้น และผมจะไม่รีบร้อนในการช้อน เนื่องจากภาวะอารมณ์ของตลาดในตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีทักเท่าไหร่นัก ผมไม่กังวลเรื่องการตกรถ เพราะว่าหากผมตกรถ ผมจะสามารถไป follow ในการเทรดจากการ break out ได้เช่นกัน ก็คือรอให้ราคา break ไปเลยนะครับ ได้รอย่อพักตัว ผมได้เข้าแพงกว่าคนอื่นแน่นอน ผมได้เข้าแพงกว่าคนที่เขากล้าเสี่ยงแน่นอน แต่ผมไม่ได้กล้าณภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้ และก็ระบบที่ผมใช้เทรดที่ผมสอนกับเพื่อนๆใน community เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การกดเทรดณจุดปัจจุบันนะครับ ซึ่งระบบเทรดของผมเป็นยังไงเนี่ยก็จะอยู่ใน Discord นะครับเพื่อนๆก็ลองตามเข้ามาดูระบบเทรดของผมได้นะครับ เพียงแค่เทรดที่ OKX เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆใน community ก็จะรู้ดีนะครับ ซึ่งในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยผมก็เลยมองว่าการเกิด lower low เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีซะด้วยซ้ำจริงๆแล้วก็ปรับตัวลงมาอีกนิดหน่อยครับเพื่อนๆอีกเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งเราก็ทนอยู่กับการน่าเบื่อแบบนี้มาสักพักแล้ว ลงมาอีกนิดหน่อยเนี่ยสักประมาณ 10%ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะ ผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีซะด้วยซ้ำโอเค เคสนี้ผ่านไปนะครับ ซึ่งผมไม่ได้รีบช้อนและผมมองว่า crypto หรือ Bitcoin ควรจะต้องมี lower low เกิดขึ้น ผมถึงจะมองว่าจะสวย ในภาพของ weekly เนี่ยผมเอาให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยก่อนที่ Bitcoin จะกลับตัวได้เนี่ยราคาจะต้องมีการกลับไปยืนเหนือ EMA เส้นสีแดงๆก่อนนะเหมือนอย่างในอดีตเนี่ยนะครับถ้าร่วงต่ำกว่าเส้นสีแดงก็ยังกลับตัวไม่ได้ ยังกลับตัวไม่แข็งแรงนะแรงซื้อยังไม่ค่อยมาโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นยังไม่แข็งแรง ก็ต้องรอกลับไปยืนเหนือเส้นสีแดงให้ได้ก่อนนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับรอกลับไปยืนเหนือเส้นสีแดงแบบเต็มเต็มแท่งให้ได้ รอให้ MACD เนี่ยนะครับมีการ cross กันให้ได้ แรงสนับสนุนฝั่งขาขึ้นถึงจะตามมา แต่ในช่วงปัจจุบันเราเห็นหรือเปล่าว่ามีอะไร แม้แต่ข้อเดียวไหม แม้กระทั่ง MACD เนี่ยนะครับในภาพ week เนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงอ่อนเลยนะยังไม่เกิดขึ้นเลย รวมถึงพฤติกรรมของแท่งเทียนด้วย ยังไม่สามารถกลับไปปิดแท่งเต็มเต็มเหนือช่วง 90,000 ดอลลาร์ได้เลย แม้แค่ 2 ปัจจัยหลักๆเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ แล้วมีเหตุผลอะไรด้วยที่จะต้องรีบร้อนในการช้อน ถ้าถามผมก็คือไม่มีเหตุผลที่ผมต้องรีบร้อน และผมก็ไม่ต้องการที่จะช้อนปลายไส้เพื่อที่จะไปขายปลายยอด ผมต้องการการอยู่รอดในตลาดได้แบบยั่งยืน ผมจะเทรดเป็นระบบในสิ่งที่ผมเข้าใจอยู่เสมอนะผมไม่ต้องการที่จะเร่งรีบอะไรนะครับ ก็ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแบบยั่งยืนจะดีกว่านะครับฉะนั้นแล้วผมก็เทรดอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถามว่าจะรีบช้อนไหมก็ไม่รีบนะครับ จังหวะไหนที่ผมเทรดผมก็เทรดนะครับ ก็จะมีการปรับกลยุทธ์ไป ถ้าตลาดช่วงไหนเหมาะกับเทรดสั้นผมก็เทรดสั้น ถ้าช่วงไหนเหมาะกับ run trend ผมก็ run trend นะครับ ถ้าช่วงไหนน่าช้อน spot ผมก็มีการอัปเดต ซึ่งผมก็อัปเดตไปเพียงแค่ 1 เหรียญเท่านั้น ในฝั่งของ spot นะที่ผมว่าน่าช้อน และก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ไปเทรดทองคำนะครับ เนื่องจากทองคำเนี่ยค่อนข้างวิ่งเป็นเทรนด์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ชนะมา 2 วันติดแล้วนะครับ ผมเพิ่งเทรดไป 2 วันในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ชนะแทบจะทุกไม้เลย ผมเพิ่งจะแพ้อยู่ไม้เดียวเท่านั้นก็คือในช่วงเช้าวันนี้ผมเพิ่งจะแพ้แค่ 1 ไม้ในฝั่งของทองคำคอยเนี่ยผมก็มองประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมองว่านะครับราคาควรจะต้องมี lower low เกิดขึ้นในภาพของ daily นะครับ ผมจะมองว่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบ แต่ถ้าเคสที่ไม่มี lower low เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เราก็โฟกัสแถวช่วง low เดิมนะครับ ซึ่งอาจจะใกล้เคียงกับในฝั่งของสภาพคล่องที่ประมาณ 82,000 ดอลลาร์ ซึ่ง target ที่ผมมองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงไม่เกินขอบบนของ trend line แนวต้านสำคัญละกันนะครับ ก็จะเป็น trend line เส้นกดที่ต้านราคาของ Bitcoin เอาไว้อยู่นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามี trend line เนี่ยวิ่งเป็น channel ขาลง หรือเป็นในฝั่งของ EMA นะครับ ก็ผมมองไม่เกินช่วง high ก่อนหน้านะครับ หรือประมาณช่วง 95,000 ผมยังมองว่า Bitcoin จะวิ่งไม่เกินนี้นะครับแล้วก็จะมองโอกาสในการพักตัวของ Bitcoin อยู่ หรือ Bitcoin จะยังไม่รีบกลับตัวในเดือนนี้เลยกันนะครับ ผมก็มองว่าเดี๋ยวเมษาเนี่ยค่อยมาโฟกัสในฝั่งของ Bitcoin หรือ crypto อีกทีหนึ่งว่าจุดไหนจะน่าช้อนนะครับอ่ะโอเค Bitcoin ผ่านไปนะครับ ผมก็จะขออัปเดตในฝั่งของ DXY เลยกันว่าทำไมนะครับผมถึงต้องมองว่า Bitcoin ควรจะต้องย่อพักตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากในฝั่งของ DXY เนี่ยเกิดสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาของ DXY นะครับมีการทำ lower low เกิดขึ้นที่ DXY เกิดสัญญาณการกลับตัวแบบนี้นะครับ DXY เนี่ยเคยนะครับมีการดีดตัวกว่า 10%นั่นสอดคล้องกับ Bitcoin ที่ผมบอกให้เพื่อนๆว่าการร่วงลงมาสัก 10%เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ก็ตรงกับ DXY พอดีเลยนะครับ ซึ่ง DXY เนี่ยนะเมื่อมา test เสาโซนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสในการดีดตัวอยู่บ่อยๆนะครับหรือเป็นกรอบ sideway ของเขานั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นพฤติกรรมปกติในกรอบนี้ฉะนั้นการลงมาตรงนี้อาจจะขึ้นไปเพียงแค่ขอบบนก็ได้นะครับก็มองเป็นกรอบ sideway ของ DXY และนี่คือพฤติกรรมปกติของเขาฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันชัดเจนกับ Bitcoin พอดีเลยว่า Bitcoin เนี่ยยังคงวิ่งเป็น channel ขาลงอยู่ DXY ก็เกิดสัญญาณการกลับตัวด้วย ผมก็เลยมองว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดการย่อพักตัวได้อีก จริงๆแล้ว Solana เนี่ยลงมาแตะ Fibo ที่มีนัยสำคัญแล้วนะครับ ก็คือช่วงประมาณ 1.8% แต่ทีนี้เนี่ยยังคงอยู่บนแนวโน้มขาลงนะโมเมนตัมก็ขาลง ผมก็เลยมองว่าถึงแม้จะมีสัญญาณ divergence แต่การเกิดบนแนวโน้มขาลงแบบนี้ผมจะมองว่าราคาอาจจะมีการ sideway ต่อไป หรืออาจจะมีการทำ lower low เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่ผมจะโฟกัสก็คือ MACD อยู่ใกล้ศูนย์เมื่อไหร่ ผมค่อยมาโฟกัสในการเทรดอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเข้าแพงหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ผมจะโฟกัสประมาณนี้เท่านั้นบนแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ โอเคโซลาน่าผ่านไปแล้วก็ไปต่อกันที่ ethereum แบบเร็วๆเลยกัน ในฝั่งของ ethereum เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าราคานะครับยังไม่สามารถเบรกโครงสร้างขาลงไปได้เลยนะครับ ก็วิ่งเป็น channel ขาลงชัดเจน และแม้แต่ EMA เส้นแรกยังไม่สามารถผ่านไปได้ และก็ในฝั่งของ MACD ยังห่างไกลศูนย์พอสมควร ขณะที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย MACD อยู่ใกล้ศูนย์แล้วเนี่ยทั้งๆที่มีการ cross กันขึ้นเนี่ยราคายังไม่สามารถดีดตัวเหนือ EMA ไปได้เลย แล้วมีเหตุผลอะไรด้วยที่ MACD ห่างไกลศูนย์แบบนี้ ราคาจะต้องรีบดีดตัวได้ ผมก็เลยมองว่ายังไม่มีเช่นกัน ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าจุดที่มีนัยสำคัญของ ethereum เนี่ยจะต้องมี lower low เกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งก็จะเป็น demand zone นี้ครับพฤติกรรมในช่วงนี้เลยเพื่อนๆจะเห็นแท่งเทียนชุดนี้ ผมลากมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นโซนที่ ethereum ควรจะต้องมี lower low เกิดขึ้น นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการช้อนที่ดีที่สุดในปี 2025 ก็ได้นะ โอเค ในฝั่งของ crypto ผ่านไปนะครับก็ขอทิ้งท้ายในฝั่งของทองคำที่พุ่งทำ all time high ก็คือร้อนแรงมากๆนะครับ ผมก็โฟกัสเทรดตามเทรนด์เป็นหลักนะครับ ซึ่งมีการอัปเดตไอเดียในการเทรดค่อนข้างบ่อยเลยนะในช่วงนี้เพราะว่าทองคำค่อนข้างเทรดง่ายนะครับ แล้วผมก็โฟกัสตามเทรนด์เป็นหลักนะครับผมมีเทรนด์เป็นเพื่อน แผนล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับจุด TP ของผมก็อยู่ที่ประมาณ 3,045 นะเป็นจุด TP ที่3นะครับซึ่งผมก็ TP ไปแล้วเช่นเดียวกันนะผมก็มีการอัปเดตบอกเพื่อนๆไปนะครับแล้วก็เป็นแผนล่าสุดที่ประมาณ 3,000 นะครับ60นะครับไม้นี้ก็โดน SL ไปนะครับเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นในชุดนี้ก็คือสัญญาณ bearish divergence นั่นเองก็โดน SL ไป 1 ไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ผมยังคงโฟกัสในฝั่งของขาขึ้นกันอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับก็คือรอราคาในการย่อพักตัว ซึ่งจุดในการย่อพักตัวของผมเนี่ยนะครับตอนแรกก็แอบโฟกัสที่จุดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยราคาร่วงทะลุลงมาแล้วฉะนั้นแล้วผมจะไปโฟกัสจุดถัดไปนะครับก็คือแถวๆประมาณช่วง 3,015 ดอลลาร์นะครับแต่แถวนี้นะครับถ้าหากมีพฤติกรรมในการกลับตัวเนี่ยนะครับผมก็จะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขา buy นั่นเองนะครับแต่จะกดเทรดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะอัปเดตในห้อง member อีกทีหนึ่งนะครับยังไงบ้างครับเพื่อนสรุปคลิปนี้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยนะครับจะมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะ sideway หรือย่อพักตัวทำ lower low อาจจะเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสมนะครับเนื่องจากในจุดนั้นเนี่ยจะเป็น demand zone ที่สำคัญในภาพใหญ่ที่ Bitcoin อาจจะกลับตัวได้ และก็ในฝั่งของทองคำนะครับผมก็จะมองเป็นการย่อเพื่อที่จะยังโฟกัสเทรดนะครับในฝั่งของขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะก็ยังคงโฟกัสตามเทรนด์หลักนะครับในภาพใหญ่นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ